You better love me again. You better love me again.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมและ Hiano ก็อยู่กับเว็บ uplay เจ็ดแปดเก้า เป็นเว็บเดิมเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผม โอเค ก็อยู่ในช่วงเย็นๆนะครับผมก็มีสมาชิกในกลุ่มก็ลงว่าสาวถ้ำแตกดี อย่างงู้นอย่างนี้เอามาคงมาขิงกันในกลุ่มเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ เฮียก็เลยอยากลองบ้างก็มีสมาชิกอยากเห็นเฮียได้จัดบ้างนะเฮียเหลือทุนอยู่ประมาณสามร้อยนะครับถ้าสามร้อยนี้หมดนี่คือเข้าเนื้อเลยนะฮะ ก็อยากจะมากดบ้างมาใช้เทคนิคที่เฮียมีติดเนื้อติดตัวอยู่เนี่ยนะว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเทคนิคนี้มันไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไป อืมเนี่ยทุนสามร้อยสุดท้ายที่เฮียมีเนี่ยอันนี้สี่สิบหกบาทเราเฮียเล่นรอบที่แล้วนะเดี๋ยวจะเริ่มต้นที่เบสสองบาทก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ อุ่นเครื่องนะ เหมือนเดิมนะครับผมอุ่นเครื่องไปที่สิบรอบนะครับผมก่อนที่เราจะเริ่มเทคนิค เด็ดของเฮีย <laughs> เด็ดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่การันตีนะครับว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่มรักที่ทำของเฮียก็เดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็ add เข้ามาได้นะแล้วก็อยากให้เฮียเล่นเกมไหนของค่าย pg ก็ request เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเฮียจะไปจัดให้ตามคำขอนะขอมาก็จัดให้นะเด็ดเด็ดดวงดวงมาเลยมะม่วงมะยม ไปเปิดเทอร์โบตามหา scatter กันนะครับผม โอ้โหตัวเดียวเราไม่สนใจครับเราสนใจที่สองตัวถึงสามตัวนะ ทองไม่มา หน้าทองนี่คือน่าจะแพงสุดแล้วนะฮะโบ๊ะลูกเจสวยเปลี่ยนเป็นโอ้โห บีเอ้ย ยังเออมาแล้วครับมาแล้วไปครับไม้แรกเบสสองบาทลงทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับจะเข้ากี่ตัวนะตัวที่ห้า ไม่มามาสี่ตัวมาตรฐานเลย สิบรอบหมุนนะครับผม ไปถ้ารอดเราอาจจะขึ้นเบสแต่ว่าถ้าไม่รอดเราอาจจะแยกย้าย <laughs> ตามเวรตามกรรมนะครับน้ำเงิน ไม่มาวะ อือหือสิบแถวสองโอ้โหเป็นเขียวว่ะ เหลือห้ารอบหมุนครับดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดนะสำหรับไม้แรกเออลูกเคสวยเออสิบกี่บาทเปลี่ยนเป็น โอ้โหน้ำเงินไม่มาวะ เงียบโอ้โหเหลือสามรอบอะ โอ้โหเหลือสองรอบ โอ้ได้ A สวย K สวย K มาเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น Q ได้ J สวย ได้เขียวอีกเอ้าสวยน้ำเงินแถวแรกโอ้โหได้ K ต่อ น้ำเงินโอ้ได้สิบสวยโอ้โหร้อยสี่สิบสอง K K รอดว่ะคนดูรอดว่ะ ไอ้เหี้ยเหลือสองหมุนรอดเฉย รอบสุดท้ายอย่าว่าวนะ แม่งว่าว อ่ะรอบแรกกำไรมาร้อยสี่สิบบาทนะครับผมก็อย่างที่บอกครับถ้ามันได้กำไรเราก็จะขึ้น bet นะไปที่ bet สี่บาทเลยนะเน้นเลขคู่เลยนะ ไปครับปัญหา scatter อู้สามตัวสามตัวเลยหวานหวานเลยครับหวานหวานเลยไปครับ โบ สิบสิบรอบหมุนนะครับผม มา bet สี่บาทจะรอดไหม โอ้โหม่วงมาเลยม่วงเปิดหัวเลยว่าโอ้เขียวเข้าไว เค ได้อะไร เออได้เจได้ม่วงได้คิวแถวแรก เออได้เจคิวแถวแรก น้ำเงินกูได้เขียวน้ำเงินแถวแรกคิวแถวแรก โอ้โหเป็นเขียวว่ะ เปิดตัวได้สวยมากเลยนะครับคนดู แบบนี้น่าจะรอดนะครับน่าจะรอดเบสสี่บาทนี่เราลงทุนไปแค่สองร้อยเท่านั้นนะในการซื้อ โอ้ยว่าวเลยพูดชมปั๊บแม่งว่าวโอ้โหชมปั๊บแม่งว่าวสามรอบเลย เออลูกเคสวยเออสองร้อยสามสิบรอดแล้วว่ะรอดแล้วคนดูรอดแล้วโอ้โห รอดแล้วรอดแล้ว กำไรมาร้อยกว่าบาทแล้ว เคสวยสิบแถวสอง โอ้โหเป็น เค สองเออได้ เค ได้ Y อีกได้ Y ได้ได้สิบได้อะไรอีกโอ้ได้สิบอย่างเดียวว่ะเสียดายว่ะ น่าจะได้เขียวด้วยเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้นี้น่าจะได้เขียวด้วยมันอาจจะได้เยอะกว่านี้นะ เหลือสามรอบหมุนครับตอนนี้มีกำไรมาประมาณ สามร้อยนะ โอ้โหว่าวว่ะรอบสุดท้ายอย่าว่าวนะสักนิดสักหน่อย ว่าวสามรอบเลยวะโอเคครับรอบนี้มีกำไรมาสามร้อยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับมีกำไรเมื่อไรเราต้องขึ้นเบสนะครับผมเดี๋ยวขึ้นเป็นที่เบส สิบบาทกันเลยกันแล้วก็แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันน่าจะมี ทุนพอซื้อนะไปฮะ เหมือนเดิมครับปัญหา scatter นะ วับ โอ้โหสองตัวสองตัวเข้าสูตรกดเลยฮะ บอยเฮ้ยห้าตัวไปดิ ห้าตัวไปดิ มาว่ะห้าตัวว่ะห้าตัวว่ะ หกตัวดิ หกตัวไม่มามาห้าโอเคครับเบสสิบบาทเข้าห้าตัวมีลุ้นนะครับมีลุ้น ขอให้รอดขอให้รอด เออเปิดหัวลูกคิวเลย อืมเปิดหัวลูกเขียวลูกเจสวยเค ได้สิบเคแถวแรก อือหือ กูจะว่าวลูกพ่อ จะว่าวดิจะว่าวเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นน้ำเงินน้ำเงินแถวแรกไม่มา จะว่าวบ่อยใจคอไม่ค่อยดี เอโอ้โหไม่มาอีกแล้ว โอ้โหลูกเคสวยร้อยสิบสี่โอเค มามาครึ่งทางแล้วนะครับครึ่งทางแล้วนะ โอ้แล้วห้ารอบ เอาลูกสิบสวยเปลี่ยนไปเคเออเข้าวายโบเข้าวายมาดิมาดิสิบสิบสิบมาดิโอเค เอแถวแรกโอ้โห scatter มาสามตัวเหี้ยเก็บได้ฟรีในฟรีอ่ะ อุ้ยว้าวแล้วเก็บได้สามรอบอ่ะ เออสิบมาดิเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นสิบโอ้โหเยอะจบแล้วผม ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดนะครับ เออสิบเขียวแถวแรกเขียวแถวแรก มาว่ะพันพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ย แตกรอบเหลือเหลือสองรอบแตกอีกแล้วคนดู เชี่ย ไม้นั้นก็เหลือสองรอบแล้วมันแตกนะไม้นี้ก็เหลือแตกเหลือสองรอบแตกเหมือนกันเอาว่ะ อยากกรีดนะเชี่ย ลงทุนห้าร้อยได้มาพันเก้า เกินคาดนะครับมีกำไรมาพันแปด ร้อยกว่าๆนะเพราะเราพกทุนมาสามร้อยหนึ่งบาทนะครับผม ก็ สุดยอดครับสาวถ้ำ ไต่เบสนะครับไต่เบสเลขคู่นะ ก็โอเคครับก็ ไม่โลภเลยแล้วกันนะ ก็ขอหยุดขอพ่อขอเลิกเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมสาวถ้ำวันนี้นะก็สุดๆครับก็โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ดาว